สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องอัณชยาแหล่งรวมพระเครื่อง อี พี ที่สิบสี่แล้วนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย น้องเอามาให้พี่ชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆทั้งนั้นเลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเปิเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด หก เก้า ห้า สี่ ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติม แอดมาพูดคุย แอดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด หก เก้า ห้า สี่ ได้เลยนะคะ หรือถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่าดูมาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องของเรามีบริการจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งจะเป็นพญาหมูป่าเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลงนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นพญาหมูป่าเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลงค่ะ สวยๆแบบนี้เลยตรงก้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยรายการที่หนึ่งพญาหมูป่าเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลงเอาไปในราคา สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นพระกุชินราชใบเสมา เนื้อชินนะคะ รายการที่สองจะเป็นพระกุชินราชใบเสมาเนื้อชินค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สองพระกู่ชินราชใบเสมา เนื้อชินเอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็น อินคู่หลวงปู่ชื่นวัดตาอีนะคะ รายการที่สามจะเป็นอินคู่หลวงปู่ชื่นวัดตาอีค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สาม อินคู่หลวงปู่ชื่นวัดตาอีเอาไปในราคา สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นวัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะ รายการที่สี่จะเป็น วัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สี่วัวธนูรุ่นแรก หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นเขี้ยวหมูตันนะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเขี้ยวหมูตันค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ห้า เขี้ยวหมูตันเอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็น โบโบอ่องเนื้อว่านทองนะคะ รายการที่หกจะเป็น โบโบอ่องเนื้อว่านทองค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่หก โบโบอ่องเนื้อว่านทองเอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็น บ่วงนคบาทว่านทองนะคะ รายการที่เจ็ดจะเป็นบ่วงนคบาท ว่านทอง เอยเนื้อว่านค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เจ็ดบ่วงนคบาทเนื้อว่านเอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นอิ่นคู่ค่ะ รายการที่แปดจะเป็นอิ่นคู่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่แปดอิ่นคู่เอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นแมงสี่หูห้าตาค่ะ รายการที่เก้าจะเป็นแมงสี่หูห้าตาค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ตรงก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เก้าแมงสี่หูห้าตา เอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ รายการที่สิบจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบรูปหล่อหลวงพ่อทบเอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเล็บเสือค่ะ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเล็บเสือค่ะ สวยๆเลี่ยมกรอบให้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเล็บเสือ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองจะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมเดิมนะคะ รายการที่สิบสองจะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมเงินค่ะ เอ่อเลี่ยมเดิมนะคะโทษทีค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบสองเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเลี่ยมเดิม เอาไปในราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไป รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็น พระผงกระดูกผีค่ะ รายการที่สิบสามจะเป็นพระผงกระดูกผีนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสาม พระผงกระดูกผีเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่จะเป็น รูปหล่อพระชัยเก่านะคะ รายการที่สิบสี่จะเป็น รูปหล่อพระชัยเก่าค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการ ที่สิบสี่ รูปหล่อพระชัยเก่าเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าจะเป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ รายการที่สิบห้าจะเป็นตะกรุดหนังเสือค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้าตะกรุดหนังเสือเอาไปในราคา หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เลี่ยมจับเงินค่ะ รายการที่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลี่ยมจับเงินนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลี่ยมจับเงิน เอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นโยนีเนื้อทองเหลืองนะคะ รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นโยนีเนื้อทองเหลืองค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบเจ็ด โยนี เนื้อทองเหลืองเอาไปในราคา สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไป รายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดจะเป็น เหรียญหลวงปู่ สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สวยๆอย่างนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เลี่ยมให้อย่างดีค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบแปด เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอาไปในราคาสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไป รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าจะเป็นพระมเหสวนสองหน้าเนื้อชินเลี่ยมนะคะ รายการที่สิบเก้าพระมเหสวนสองหน้าเนื้อชินเลี่ยมค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบให้อย่างดีนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบเก้าพระมเหสวนสองหน้า เนื้อชินเลี่ยมเอาไปในราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบจะเป็นพระรัตนะเนื้อสำริดเก่านะคะ องค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบพระรัตนะ เนื้อสำริดเก่าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบพระรัตนะเนื้อสำริดเอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ก็จบไปแล้วยี่สิบรายการที่เอามาให้พี่ๆชมวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด หก เก้า ห้า สี่ ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยแอดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง แปด หก เก้า ห้า สี่ ได้เลยนะคะ หรือถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหน อยากจะรับองค์ไหนไปสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่าดูมาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ส่งฟรีนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ